การละหมาดวันอีดในช่วงโควิด การละหมาดวันอีดถือเป็นสุนนะห์มุอักกะดะห์ที่ทุกคนควรกระทำ แต่เนื่องจากเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า จึงอนุญาตให้คนที่ไม่ไปละหมาดมัสยิดให้ละหมาดที่บ้านได้ โดยการทำดังนี้ อันดับที่หนึ่งนั้นก็คือให้เขาเตรียมการละหมาดเหมือนกับวันรายาทั่วไป โดยการอาบน้ำ ใส่เสื้อผ้า ใส่เครื่องหอม แล้วก็ก่อนเข้าสู่การละหมาดสุนัตให้กินอินทผลัมลงเลขคี่ เมื่อทุกคนได้เข้าไปสู่สถานที่เตรียมไว้เพื่อการละหมาดที่บ้านแล้ว สุนัตให้มีการตักบีรด้วยคำว่าอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร วะลิลลาฮิลฮัมด สามครั้งหรือหกครั้งก็ถือว่าใช้ได้ วิธีการยืนแถว ให้ทุกคนนั้นเข้าไปยืนเป็นแถวโดยให้อิหม่ามเป็นแถวแรก แถวถัดมาก็ให้เป็นลูกชาย และแถวถัดมาก็ให้เป็นผู้หญิง หมายถึงว่าภรรยาและลูกๆ เริ่มการละหมาดดังกล่าวนี้โดยไม่ต้องมีการอาซานแล้วก็อิกอมะห์ใดๆ การละหมาดรายาณที่บ้านมีสองรอกะอัต รอกะอัตที่หนึ่งให้มีการตักบีรเจ็ดครั้งไม่รวมตักบีรอตุนอิหรอม หลังจากตักบีรในแต่ละครั้งแล้ว ให้ทุกคนอ่านว่า ซุบฮานัลลอฮ์ วัลฮัมดุลิลลาห์ วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วัลลอฮุอักบัร แล้วก็ตักบีรไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบเจ็ดครั้งในรอกะอัตแรก อิหมัมเมื่อตักบีรเจ็ดครั้งในรอกะอัตแรกแล้วนั้น ก็ให้อ่านฟาติฮะห์ หลังอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้ว ก็ให้อ่านซับบิฮิสมะร็อบบิกัลอาลา หรือสุเราะห์ไหนก็ได้ หลังจากนั้นก็ทำการรุกัวะแอติดานตามขั้นตอนเหมือนการละหมาดทั่วไป จนกระทั่งเข้าสู่รอกะอัตที่สอง ให้อิหมัมลุกขึ้นมาพร้อมกล่าวตักบีรอัลลอฮุอักบัร และหลังจากตักเบรนั้นแล้ว ก็ให้ตักเบร อีกครั้งเป็นจำนวนห้าครั้ง ในทุกครั้งนั้นก็อ่าน ซุบฮานัลลอฮ์ วัลฮัมดุลิลลาห์ วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร อ่านไปเหมือนกับรอกะอัตแรก หลังจากนั้น อิหม่าม
ให้อ่านฟาติฮะห์ และสุนัตให้อ่านสุเราะห์กอชียะห์คือฮันอาตากะฮะดีซุลกอชียะห์
หลังจากให้สลาม ก็ถือว่าเสร็จพิธี อาจจะมีการขอดุอาบ้าง แต่ไม่มีการคุตบะห์ เพราะถือว่าเป็นกรณีพิเศษ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
لا إله إلا الله. الله.